อันนี้ก็เรียกแยกอะไรตา ผู้ชำนาญปราจีน
ไม่รู้
มีป้ายบอกว่า มันก็ยังอยู่ในเขตของตลาดอยู่นะ3 2 1 โอเค let's go เราก็ตรงไปนะ ไปขวาก็ได้ ไปทางซ้ายก็คือที่เรามาเมื่อตะกี้ นี่ โซนนี้ก็จริงๆแล้วรถก็จะติดนิดหน่อย ว้าวคามิโอของใครเนี่ย โหลดด้วย ฝาท้ายกำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห เด็กนักเรียนคนนี้หน้าขาวตัวขาวมากเลยนะ อยู่ปราจีน อะไรอ่ะ
น้ำดับผม
เออ แล้วแต่ผม โอ้90 บาทเหรอ แหมน้ำป้ายแบบประมาณ
จะตัดไหมล่ะ
ฮะ ไม่ตัดแล้วตัดมาแล้ว พี่ไปตัด แถวบ้าน 80 บาท อันนี้รถติดอะไรเนี่ย อ๋อ ติดที่เขาจะเลี้ยวเข้าไป
ปราจีนมีธนชาติด้วยนะ
อ้าวโอ้ยธนาคารมีหมดทุกจังหวัดเลยตาเอ้ย
ก็เมื่อก่อนไม่มี
เหรอ แม็กยางยังมีขายเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดเขามีธุรกิจเต็มไปหมดเลยนะ เราก็จะให้ดูภาพกันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเขตอำเภอเมืองปราจีน ลองดูว่าบางทีก็เป็นความรู้นะ
อันนี้ก็เป็นเส้นขนส่งปราจีนเนี่ยแหละเนี่ย
ส่งทางบกใช่ไหมล่ะ
คงไม่ใช่ทางอากาศนะ
<laughs> ทางบก เอ้า ใช่ไหมขนส่งมีทางบกทางอากาศและทางน้ำ
มีบ้านไข่หวานซูชิด้วย
ไอ้เหี้ย มันเดี๋ยวนี้ร้านมันมีเยอะขึ้นเหรอใช่ไหม แต่ละจังหวัดอ่ะเดี๋ยวนี้คนก็มาเปิดทำธุรกิจ
นี่เราซื้อมอไซค์ร้านนี้
นี่โอ้นี่อะไรเนี่ยซุ้ม
เอ้ามีบาร์ด้วย
กาแฟอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยมันดีนะเก๋ดีนะแต่จริงๆถ้าเป็นพี่เปิดนะพี่จะแบบจะเปิดเพลงแบบโอ้โหรับรองคือลูกค้ามานั่งนี่นะนอกจากได้สนทนาปราศัยกับศิลปินคนขายแล้วเนี่ยจะได้ฟังเพลงที่เป็นศิลปินโอ้โหคิดดูเลยจินตนาการคุณจะบรรเจิดขนาดไหนแต่ไม่มีแอร์นะ <laughs> ห้องแอร์ไม่มีนะ ตรงนี้เขาเมื่อก่อนถนนจะเล็กกว่านี้ไหมหรือยังไงเนี่ย หรือถนนเดิม
ก็เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสะพานไง
อ๋อ แต่ตรงเนี้ยมันยังเป็นข้อเสียที่ว่ามันยังเล็กนะซึ่งมันขยายถนนไม่ได้แล้วเนี่ยซ้ายและขวาเนี่ย มันเป็นของเอกชนแล้ว อ๋อแล้วรถคันนี้มันดำอะไรในตูดเนี่ย โอ้ยดำเกิน เดี๋ยวข้างหน้านะครับก็จะเป็น สถานีรถไฟปราจีน
ตรงสถานีรถไฟเนี่ยก็มีของกินเหมือนกัน
เออ
มีร้านหมูสะเต๊ะนะขายมานานแล้ว
ไอ้ แล้วเราจะกินไหมหรือ
หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีนะ แต่เราไม่กินหรือไม่กินนะ
จะกินหรือเปล่าล่ะ
มีตังค์ไหมล่ะ
ตังค์ก็มีอยู่แล้ว
แต่ลองเลี้ยวไปดูซื้อสัก2ไม้ได้ไหม
ไม่ขายหรอก
เอาไหม ไม่ขายอ่ะ10ไม้20ไม้อ่ะ ซื้อไปเดี๋ยวมันไม่มีอะไรกินเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงไหนเนี่ย ขายไปเลยไม่ต้องกลัว ต่อไปนี้เราจะถ่ายแล้วเราจะผ่านเมืองไหนจะได้รู้ว่าเมืองเขามีความเจริญพัฒนาการยังไง เราเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ยตาเลี้ยวตรงนี้นี่
อืม
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะเหมือนที่จะ
เนี่ยร้านกอก้าวหน้าเนี่ยก็เป็นต้มเลือดหมู
เนี่ยเหรอ
สุกี้โบราณ
ร้านเก่า
เก่าแก่มากอะ หลายสิบปีแล้ว
นี่ครับนี่คือสถานีรถไฟปราจีนบุรีอำเภอเมือง นี่ฮะ ใครจะมาใช้บริการรถไฟก็มาใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเลาะริมแม่น้ำไปเพื่อจะไปซื้อหมูสะเต๊ะ
นั่นนะเห็นป้ายติดไหมน่ะติดอยู่ตรงอาคารสถานีรถไฟน่ะ
ไหนอะ หมู เขียนว่าหมูสะเต๊ะเจ้าเก่า ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
นี่ทางเข้าก็จะเป็นแบบเนี้ยเข้ามาข้างๆ
สถานีรถไฟริมแม่น้ำ
เนี่ยจอดตรงนี้นะ
แต่ตรงไหน
นี่ไงก็ร้านหมูสะเต๊ะเนี่ย
อันนั้นเหรอ เนี่ยละหมูเต้น่ะนะเสื้อม่วงๆนะเอ้ยคุณป้าค่ะ
อืม
วันนี้ขอจัดมาเลยนะคะหมูสะเต๊ะ20ไม้จ้า
เอาหมูแดงหมูกรอบด้วยมั้ยน่ะ
ไม่รู้ไง เออข้าวด้วยไป จะซื้อข้าวมาด้วยใช่ป่ะ เยี่ยมเลยขอช้อนด้วยเด้อ
หมูกรอบ
ฮะ
เอาหมูแดงหมูกรอบ
เออ
อันนี้12ไม้พอปะ
พอแล้ว
60 60
12ไม้60
จ้ะแคบหมูจ้า
นี่แหละครับสถานีรถไฟ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จะอยู่ประมาณนี้ จะเดินขึ้นตรงไหนได้เนี่ย นี่ครับ อันนู้นข้างหน้านู้นจะเข้ากรุงเทพ ไม่มีรถไฟมาเลย ร้านก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขึ้นรถไฟนานแล้ว ตั้งแต่มีรถขับเลยลืมไปแล้วอารมณ์รถไฟรถขึ้นรถเมล์เป็นยังไงอะ ไปเดี๋ยวไปดู ซื้อเสร็จแล้วไปที่อื่นต่อดีกว่า นี่เราก็ได้ทำการซื้อใช่ไหม หมูสะเต๊ะเรียบร้อยแล้วนี่เราก็ออกมา จากร้านหมูสะเต๊ะ นี่ก็จะผ่านไม่ทันแล้ว <laughs> ผ่านหน้าค่าย เขาว่าหน้าค่ายนะ
เมื่อกี้เป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดล่างที่ริมน้ำอ่ะ
เหรอ
อันนี้เรียกว่าตลาดหน้าค่าย
ตลาดหน้าค่าย
ก็คือในเมืองเนี่ยจะมีตลาดอยู่สองจุด
นั้นตลาดหน้าค่ายเนี่ยตรงเนี้ยขายอะไรบ้างเป็นตลาดประเภทไหน
อ้าวก็มีของสด ตลาดล่างก็มีของสดเหมือนกันมีเหมือนกัน
ตลาดสด แต่เนี่ยเป็นตลาด หน้าค่ายเป็นตลาดใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
แล้วก็มีพื้นที่ใหญ่กว่ามีร้านเยอะกว่า ซึ่งถ้าเกิดผ่านมาตรงเนี้ยตลาดเนี่ยก็จะประมาณว่าเนี่ยแค่นิดนึงนะเพราะว่าจะมีรถจอด ซื้อของอะไรอันนี้ก็ยังดีนะยังเบาตอนเย็นเนี่ย จะติดหนักกว่านี้นะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าเหรอแต่มันก็คือวิถีอ่ะ
เพราะว่าของสดมันจะมีตอนเช้าคนก็มาซื้อตอนเช้ากัน
มันก็คือวิถีการใช้ชีวิตของอยู่แต่ละพื้นที่อ่ะ แล้วจะไม่ให้ติดเลยก็นู่นน่ะอยู่ในป่าในดงนั่น นี่นะครับโอ้ต้นไม้สูงจังเลย อันนี้ต้นอะไรเนี่ยจ๊ะ ใหญ่มากเลยสูงกว่าตึกอีกเนี่ย
น่าจะต้นยาง
เฮ้ยจริงเหรออย่าตอบมั่วๆดิ อย่าตอบแบบว่าไอ้นี่ไม่รู้แล้วโกหกไปไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะผ่านหน้าค่ายแล้วเราก็จะมุ่งตรงต่อไปการเดินของทางของเราก็ยังไม่สิ้นสุดตอนนี้ก็ยังไม่เที่ยง อันนี้ก็หลุดโซนของตลาดมาแล้ว ก็จะมุ่งหน้าครับตรงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วก็การเดินทางเราก็ขับมาได้สักระยะหนึ่งละ เป้าหมายเราก็จะถึงแล้วล่ะ แต่ก่อนจะถึงเป้าหมายเราก็จะผ่านปั๊มปตท.ที่เห็นข้างหน้านี้ก่อนเรียกปั๊มวงเวียนพระนเรศวร ถนนนี่คือถนนเส้นสุวรรณสอน ที่จะมุ่งหน้าตรงไปถึงประจันตคาม กบินทร์บุรี แล้วก็ไปออกนู่นเลยอีสานก็ออกได้ ไปออก สระแก้วได้หมด นะฮะ ถ้าจะไปทางอีสานก็จะตรงไปผ่านกบินแล้วก็ไปขึ้น เขตเขาปักธงชัย ประมาณนั้นนะครับ ทางสะดวกสบาย อันนี้ทางซ้ายมือก็จะเป็น พื้นที่ของเขตทหารอ่างขนาดรัสเซีย มีการเขียนกันไปครับ เยี่ยมมาก รถใครวะเนี่ย อ๋อเล็กรถคนข้างใน
นี่ตัดต้นไม้
ตัดหมดเลย ไม่รู้จะตัดทำไมต้นไม้เนี่ยเนาะ ฝ่ามันจะโตมาได้นี่แม่ง มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะ เวลาตัดมันก็ตัดแค่แป๊บเดียวเองแหละ สถาน อันนี้ก็เป็นสถานยิงปืนด้วย เอกชนก็เข้ามายิงได้เหมือนกัน ไม่ นี่เรียกค่ายพรหมโยธี ประมาณสักอีก 800 เมตรเราก็จะถึงทางเข้าแล้วนะครับ ค่ายนี้นี่ตอนเย็นเขาจะมีในส่วนของเนี่ย พักผ่อนหย่อนใจเนี่ย ก็ตอนเย็นเอกชนเข้ามาได้นะตอนนี้ เฮ้ยมันเข้าไม่ได้แล้วว่าตา เขาลื้อแล้วว่ะ มันโล่งๆแล้ว นี่ครับ ป้ายยิงเลยนะครับ น้ำตกเขาอีโต้ พุทธอุทยานเขาอีโต้ พี่ก็จะเลี้ยวตรงกาแฟอย่างนี้ทุกที <laughs> ไม่งงจริงๆนะ
น้ำตกเขาอีโต้ จุดชมวิวผาหินซ้อน เนินพิศวง
วัดถ้ำเขาอีโต้
อ่างเก็บน้ำจักรพงษ์ ชมรมจักรยานเขาอีโต้
ยังไม่หมด ยังไม่หมดป้ายที่เขียน ขาดอีกสอง
จำไม่ได้
เยี่ยม นี่ครับ หนทางก็สะดวกสบายนะ อันไหนนะ
ซื้อน้ำแข็งก่อน
ไหนร้านไหนอะ ขวามือปะที่มีป้ายไวนิลปะ โอเค เราตีขวาเลยครับผมนี่ ป้าขอน้ำแข็งสัก500ลังเด จอดร่มๆหน่อยได้ไหม
ไปซื้อแล้วก็ใส่ท้ายรถเลย
นั่นแหละ